ข้อมูลพื้นฐานเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบน ปี 2566 กลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบน ครอบคลุมพื้นที่ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน รวม 7 จังหวัด ได้แก่ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พังงา นครศรีธรรมราช ภูเก็ต และกระบี่ ขนาดเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบน ปี 2566 มีมูลค่าประมาณ 982,417 ล้านบาท ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 5.5 ของ GDP ทั้งประเทศ และมีรายได้ต่อหัวประชากรโดยเฉลี่ย 229,154 บาทต่อคนต่อปี เศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนมีการขยายตัว เฉลี่ยร้อยละ 1.8 ซึ่งสูงกว่าอัตราการขยายตัวของประเทศไทย ที่ขยายตัวเฉลี่ยร้อยละ 0.4 เป็นผลมาจากภาคการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบน เฉลี่ยอยู่ที่ร้อยละ 1.0 โครงสร้างเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบน ประกอบด้วยภาคบริการเป็นสำคัญ มีสัดส่วนถึงร้อยละ 56.7 เช่น ธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม และร้านอาหาร ภาคการเกษตร มีสัดส่วนร้อยละ 29.8 สินค้าเกษตรสำคัญได้แก่ ยางพารา ปาล์มน้ำมัน กุ้งขาว และทุเรียน ในขณะที่ภาคอุตสาหกรรม คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ 13.5 สำหรับโครงสร้างประชากรและการจ้างงาน กลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนมีจำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น 4,652,917 คน ในขณะที่มีจำนวนการจ้างงานเท่ากับ 2,656,114 คน จำแนกเป็นการจ้างงานในภาคเกษตรกรรมร้อยละ 41.5 การจ้างงานภาคอุตสาหกรรมร้อยละ 7.3 และการจ้างงานในภาคบริการถึงร้อยละ 51.2 ในส่วนของปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนประกอบไปด้วย รายได้ภาคการเกษตรจากสินค้าเกษตรที่สำคัญทางด้านพืชและประมง จำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง การใช้จ่ายภาครัฐ รวมถึงมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ และรายได้จากการบริโภค ตลอดจนการลงทุนภาคเอกชนที่สร้างเม็ดเงินในพื้นที่ กลุ่มจังหวัดภาคใต้ตอนบนมีการสะสมทุนทางเศรษฐกิจมากมาย ซึ่งจะช่วยสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานี กระบี่ และภูเก็ต โรงไฟฟ้าขนอม เขื่อนรัชประภา แหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเกาะต่างๆ ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน และศาสนสถานที่มีชื่อเสียง เช่น วัดพระมหาธาตุ และวัดเจดีย์ไอ้ไข่ นอกจากนี้ยังมีโครงการขนาดใหญ่ที่คาดว่าจะก่อให้เกิดการสะสมทุนและการจ้างงานในอนาคตอย่างเช่น โครงการ Land Bridge ระนองชุมพร เชื่อมอ่าวไทยอันดามัน โครงการรถไฟทางคู่และรถไฟสายใหม่ โครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ โครงการสนามบินอันดามัน ซึ่งจะเป็นหนึ่งในสนามบินขนาดใหญ่ของประเทศ โดยคาดว่าโครงการเหล่านี้จะช่วยสนับสนุนภาคการท่องเที่ยวและส่งเสริมเศรษฐกิจในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนได้อีกด้วย